สวัสดีครับ วันนี้เรามาพูดถึงเครื่องมือการวาดเส้นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมอธิบายไปแล้วก็จะมีพวก Freehand Tool Bezier นะครับ แล้วก็พวก ตัว Polygon นะครับ ทีนี้ตัวส่วนหนึ่งก็ที่เราจะมาพูดถึงในคลิปนี้ก็คือ เครื่องมือ three-point curve นะครับ ลักษณะของ three-point curve ในการทำงานผมจะทำให้ดูนะครับ มันจะเป็นลักษณะดูจากนี่นะครับ กดค้างไว้แล้วลากไป แล้วปล่อยแล้วดึงขึ้นนะครับ เหมือนกับรูปอย่างลักษณะนี้นะครับผมจะลองวาดดูครับ เราคลิกค้างไว้อย่าปล่อยนะครับ แล้วลากไปถึงจุดเป้าหมายของเรา แล้วเราปล่อย ถ้าพอปล่อยเมาส์แล้วเนี่ย ตัวเส้นมันจะติดอยู่กับเมาส์ก่อนจนกว่าเราจะ ปล่อยเส้นโค้งให้เราตามที่ต้องการเราคลิกปุ๊บมันก็จะ คงเส้นเป็นเส้นโค้งเลย พอเราเรามาต่อเส้นนะครับ ให้เรามาคลิกที่ตรงนี้มันเมาส์มันจะเปลี่ยนเห็นไหมครับรูปเมาส์มันจะเปลี่ยนไปนี้ เรากดค้างไว้แล้วเราลากไปที่จุด นะครับ แล้วเราปล่อย ปล่อยแล้วเราค่อยมาคลิกอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมครับ เราก็จะได้เส้นโค้งที่ ตามต้องการนะครับเดี๋ยวทวนอีกครั้งนะครับ คลิกค้างไว้ปล่อย ลากมาแล้วปล่อย แล้วคลิก คลิกค้างไว้ ปล่อย เลื่อน คลิกนะครับ ลักษณะนี้นะครับก็คือเป็นการ ดาบด้วยเส้นเครื่องมือ three-point curve ทีนี้เรามาลอง ดูโลโก้ของ LMG ครับ นี้เราจะดราฟตัวโลโก้เราเปิดเครื่องมือ three-point curve ก่อนนะครับ จากนั้นเรากดที่จุดตรงนี้นะครับนะครับ คลิกค้างไว้แล้วลากมาที่จุดต่อไปแล้วเราปล่อย พอปล่อยแล้วให้เลื่อนไปตรงกลางใช่ไหมครับ เส้นมันก็จะมาประกบพอดี ผมจะคลิกอย่างนี้นะครับ คลิกต่อลากแล้วปล่อย คลิกต่อลากแล้วปล่อย เวลาเราปล่อยนี่ให้มาปล่อยตรงช่วงกลางๆนะครับ ถ้าต้องการลักษณะเส้นตรง หรือเส้นโค้งนะครับ จะทำให้เราดราฟได้เร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าการคลิกนี่คือมันไม่ยากนะครับ คลิกลาก ปล่อยคลิกนะครับ คลิกลากปล่อย คลิก คลิกลากปล่อยคลิกอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อในจุดเล็กๆนี่เราก็จะสามารถ เลี้ยวโค้งได้ตามลักษณะของ เส้นที่เราดามนะครับ เราต่อเส้นไปเรื่อยๆนะครับ แค่นี้เราก็ได้กรอบนอกแล้วนะครับ ง่ายๆตอนนี้เราก็มาวาดในส่วนข้างในนะครับ ในตัวในส่วนของเปลวไฟนี่ คือกรณีที่เราทำไปแล้วนี่เรามีการแก้ไขได้นะครับ โดยการใช้เครื่องมือ Shape Tool ในการปรับแต่งอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะได้เส้นที่สวยงามขึ้นนะครับ เมื่อกี้เราดูไกลๆแล้วเราจะมองไม่เห็น เส้นที่ถูกต้องทีนี้เรามาดูในส่วนเปลวไฟตรงนี้นะครับ ผมใช้ three point curve เริ่มจากตรงมุมก่อนลากมาแล้วปล่อย ครับเมื่อใกล้ๆนี่เราก็จะนะครับ ทำความโค้ง มนได้ตามที่เราต้องการ ถ้ามัน ไม่ตรงเราเรายังไม่ถนัดหรือคุ้นชินกับตัวการใช้งานแล้วเราก็ทำไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาแก้ไขอีกทีนึง นะครับโดยการใช้เครื่องมือ Shape Shape Tool นี้ปรับ ปรับเส้นรอยต่อของเขาอีกทีนึง เมื่อเราใช้จนชำนาญแล้วเราจะไม่ต้องปรับแก้เลยนะครับ เพราะว่าการวางของเรานี่จะแม่นยำขึ้นเรื่อยๆ ดูตัวนี้นะครับ คลิกถ้าโค้งมากเราก็อาจจะแบ่งเป็นสองช่วงโค้งนะครับ เมื่อเราดับชำนาญขึ้นด้วยเครื่องมือ three point curve นะเราแทบจะไม่ต้องไปแต่งตัว ที่เราใช้ใช้งานเลยนะครับ ดูลักษณะนะครับ อย่างเส้นนี้เราก็ดราฟได้เลย กรณีเป็นเส้นตรงเราคลิกมาลากแล้วเรากลับมาที่ตรงตัวอีกที ลากมาตรงกลางแล้วค่อยคลิกอีกทีหนึ่ง ดูในช่วงของมือนี่นะครับ กรณีเป็นเส้นตรงที่เราคลิกแล้วเรามาปล่อยตรงช่วงกลางๆโดยการปรับแบบคือเหมือนกับลักษณะไม่ปรับเส้นเลยเส้นมันจะตรง แล้วก็จะจบเส้นเสมอนะครับ ลักษณะการโค้งของเส้นเนี่ยถ้าเราเห็นว่ามันเป็นโค้งแต่เราต้องใช้อาศัยที่ตัวโค้งของ ตัวเขาเนี่ยเราอย่าไป ดาบซิกแซกเข้าไปทางตามทางนะครับ เราใช้วิธีดาบเต็มเส้นไปก่อนเพื่อให้เส้นมุมนี้ต่อมุมนี้ แล้วเรามาใช้ตัว ตัวเชื่อมนี้ ตัดเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ จบแล้วจับตัวนี้ไว้แล้วก็จับตัวนี้ไว้แล้วเราค่อยตัดเข้าไป หน้าตัดหลังใช่ไหมเส้นเส้นโค้งนี้มันจะไปไปจบกับเส้นนี้พอดี ทำให้เส้นสวยนะครับ อย่างโค้งตัว S นี่เราก็แบ่งเป็นสองช่วงนะครับ พอเราดูส่วนไหนที่จะละเอียดเราก็ซูมเข้าไปใกล้ๆ เวลาทำงานมันก็จะง่ายขึ้น นะครับ มันก็ง่ายขึ้น แล้วเราทำครั้งเดียวแทบ ไม่ต้องแต่งเลยนะครับ ถ้าเราเดาดึง ดึงเกินพิกัดของมันปรับไม่ได้เราก็ไม่เป็นไร ทำไปก่อนแล้วเราก็มาปรับแก้ด้วย Shape Tool อีกทีหนึ่งครับ อันนี้บางครั้งเราเราหลุดหลุดจากตัวแม่มันครับ ให้เราลบทิ้งไปแล้วเรา ต่อจากตัวแม่อีกทีนึง เรากดคลิกไว้เดี๋ยวผมปรับตรงนี้ลอง เพิ่มโหนดเข้าไปอีกโหนดหนึ่ง เราจะต่อจากตรงนี้นะครับ เราก็ คลิกเลือกไปก่อนเรากดเครื่องมือ three point curve ไปมามันจะมีการล็อก มันจะล็อกกับเส้นเดิม ทีนี้มาสุดกระดาษนี่ เราใช้วิธีเลื่อนตอนนี้ได้เลย เพื่อต่อต่อเส้นมาแต่ทุกครั้งเราต้องเลือกจากเส้นเดิมไว้ก่อนก่อนที่จะปรับ มาคลิกที่เครื่องมือ three point curve นะครับ เส้นก็จะต่อจากเส้นเดิมมา ถ้ามีการกดผิดเราอาจจะลบทิ้งตัวเส้นก่อนนะครับ แต่มาคลิกที่ปลายโหนดแล้วก็มาคลิกต่อตรงนี้ ตอนนี้เส้นไม่ต่อกันละ มันหลุด เราก็มาจับใหม่แล้วค่อย กดเครื่องมือที่ point curve แล้วก็ล็อกดีๆ การดราฟนี่ก็คือไล่ตามเส้นไปเรื่อยๆนะครับ เส้นเลี้ยวตรงไหนเราก็เลี้ยวไป พอเราได้ตัว หน้าตานะครับ แล้วก็ ตัวข้างในนี้เรา มันจะแยกส่วนกัน เราเอา จับสามชิ้นนี้ไว้พร้อมกับกรอบนอกเอาไว้ แล้วก็คอมไบจับ ดวงตาด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ตัวที่อยู่ในเส้นรอบนี้เราคอมไบจับ ก็จะลงสีได้ลักษณะนี้นะครับ นี้เราก็มาดูในส่วนของแหลมๆนี่เราอาจจะ ใช้เครื่องมือที่ง่ายกว่า three point curve ก็คือแก้ เนี่ยใช้ Bezier Bezier นี่คลิกคลิกคลิกเลย แต่ตรงนี้เป็นเส้นโค้งเราต้องมาดัดเพิ่มอีกครั้งหนึ่ง มันก็ มาปรับเปลี่ยนก็เป็นเส้นโค้งก่อน แล้วก็มาปรับ ก็เจอ มันอาจจะยุ่งยากนิดนึงนะครับ เราใช้ three point curve ในกรณีนี้นะครับ ตรงนี้เป็นเส้นโค้ง ตรงนี้เป็นเส้นตรง เราก็ดึงขึ้นไปแล้วก็มาอยู่ช่วงกลางแล้วก็คลิก ดึงลงมาอยู่ช่วงกลางแล้วก็คลิก เส้นไม่ต่อกันก็จับไม่ต่อเท่านั้น เมื่อเราได้จุดย่อยแล้วนะครับ เราก็นำตัวขอบตัวที่เราดาบด้านในตัดกับด้านนอกก็คือ ง่ายๆจับทั้งหมดเอาไว้แล้วก็ combine เจาะ อันนี้มัน combine เจาะไม่ได้มันก็มีบางส่วนที่เขา อาจจะเจาะตัวนี้ไม่ได้เราต้องมาจับ ทีละส่วน แล้วก็เจาะเข้าไปทีละทีละชั้นนะครับ เมื่อเจาะได้เสร็จแล้วเราก็จะได้โลโก้เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถนำไปใช้งานได้เลย กรณีที่เราต้องการแต่งแบบเส้นคมนะครับ เราต้องมาไล่ดู ส่วนที่มันมีปัญหาตรงเนี้ยอย่างเช่นตรงเนี้ย เราต้องปรับให้เขา แม่นยำหน่อย เส้นให้เข้า เข้ารูปมากๆนะครับ นี่ผมจะมาลองปรับ ให้ดูนะครับ เราใช้เครื่องมือ Shape Tool นะครับ คลิกก่อน แล้วก็เลื่อน เลื่อนจุดเข้ามาประกบในส่วนของเส้นให้มันแบบ เนียนนะครับ เส้นเราจะสวย เวลาดับหยาบกับละเอียดมันก็จะเกิดจากจากพวกนี้นะครับ โหนดหยักไม่พอแล้วก็ดับเบิลคลิกเพิ่มเข้าไป แต่เส้นมันตามเราก็คัดโหนด ซึ่งพวก การบังคับโหนดนี่เราให้สำหรับคนที่ยังไม่เป็นก็ให้ไปดู วิดีโอ ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเส้นนะครับ มีหกตอน จะทำให้เราดัดเส้นได้ ดังใจเลย เนี่ยเส้นมันจะสวย อย่างกรณีเส้นที่ต่อกันนะครับ อย่างเช่นตัวที่ มันเป็นเส้นโค้งแต่ว่ามันมีโหนดหยักเข้าไปกลุ่ม จะทำให้เส้นมันหักและดูไม่สวย เราก็อาจจะมาต้องมาปรับแต่งให้เขาเข้ารูปอีกทีหนึ่ง ยิ่งเราปรับละเอียดมากเท่าไหร่นะครับ งานเราก็จะดูสวยนะครับ ไม่ดูอย่างเงี้ยเส้นนี้เห็นไหมครับ มันเป็นเส้นโค้งเราดูที่แขน anchor มันนะครับ เราปรับเลื่อนให้มันอย่างเงี้ย มันจะ smooth โค้ง smooth กว่า อย่างตรงหัวหยักนะครับลองดูนะครับ คือมันเป็นเส้นโค้งเนี่ย เราใช้ลักษณะว่าให้โหนดไปอิงกับกับแถบหนึ่งก่อน แล้วก็หัวด้านนี้เราก็ดึง ขึ้นไปให้โค้ง อาจจะเพิ่มโหนดเข้าไปได้ นะครับ ดูเส้นมันจะโค้งขึ้นไป สวยกว่านะครับ นี่เห็นไหมมันมีการ หักของเส้นโหนดทั้งที่มันเป็นเส้นโค้ง คือพยายามทำให้แขน anchor เนี่ย เป็นฉากนี่ ด้านนี้เห็นไหมมันเป็นฉาก แล้วมุมตัดโค้งมันจะไม่มีปัญหา ความไม่สวย นะเส้นมันจะโค้งสวย ดูนะครับในมุมโค้งอย่างนี้ และตรงนี้ ให้มันโค้งเข้ามา กรณีที่ถ้าเราดัดแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ดี เรามาให้ตรงนี้คุมแล้วเราตัดตรงนี้ออก ตรงนี้มันจะกลายเป็น smooth node smooth node แล้วมันก็จะเลื่อนมุมโค้งได้ คมกว่า จริงๆเราไม่ต้องปรับก็ได้นะครับ ถ้าโลโก้เราเล็กมากๆเนี่ย จุดย่อยแค่นี้มันจะมองไม่เห็นเลยนะครับ ไม่มีผลเลย แต่ถ้าเราต้องการขยายใหญ่เราต้องดามให้เนียนให้เนให้แนบกับเส้นแบบ แนบเลย ดูนะครับ งานมันก็จะ สวยขึ้นนะครับ ลองทำกันดูครับ วิธีดราฟง่ายๆด้วย three point curve ครับ